สวัสดีค่ะนะคะเจนนี่จากศูนย์ดีคอนแทคนะคะ วันนี้นะคะเจนนี่นะคะจะมาให้ความรู้นะคะว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าประสาทตาของเรากำลังจะเสื่อมแล้วนะคะเป็นภาพเบลอๆนะคะ มองภาพซ้อนนะคะสองนะคะ ท่านจะมองเห็นภาพนะคะ เป็นจุดดำๆนะคะสามนะคะ ท่านก็จะมองเห็นภาพนะคะ ที่เป็นหยากไย่ลอยไปลอยมานะคะ เป็นโค้งเว้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าท่านเริ่มมองแบบสายตาสั้นยาวเอียงแล้วนะคะ อันนี้เนาะถ้าเกิดว่าท่านมีอาการเหมือนที่น้องเจนบอกข้างต้นเลยนะคะ อันนี้คือท่านต้องรีบฟื้นฟูแล้วก็บำรุงสายตาของท่านแล้วนะคะ เพราะว่าสายตาของเรานะคะมีสิ่งที่จำเป็นมากนะคะ ต่อการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าถ้าท่านไม่ดูแลสายตาใครล่ะจะมองเห็นแทนเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะน้องเจนก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ดูแลสายตาของตัวเองนะคะ เลือกทานอาหารนะคะที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพตาของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินนะคะ วิตามินหรือว่าเป็นผักผลไม้นะคะที่ทานแล้วดีต่อสุขภาพตาของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีเวลาจะดูแลตัวเองยังไงล่ะน้องเจน ไม่มีเวลาออกกำลังกายด้วยทำยังไงน้องเจนแนะนำเลยค่ะ ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะ อันนี้ดีคอนแทคนะคะ เรานำสารสกัดนะคะจากธรรมชาติ 100%นะคะ มาไว้ที่ 1 เม็ดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ทานดีคอนแทคค่ะ ลดต้นทุน ลดระยะเวลาในการเสื่อมของสายตาของท่านแน่นอนค่ะ และโทรมาสั่งซื้อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ สั่งกับเจนนี่นะคะ ได้ของแท้ 100%นะคะ ส่งตรงจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะ